เกล็ดออกมาเริ่มเป็นรูปร่างและสวยมากเลยนะคะทุกคน
มีเลขที่ซ่อนอยู่
อะไรเธออะไร
มาทีหลังมาทีหลัง
มาทีหลัง
เพิ่งรู้ตัว ก็เห็นกันไปหมดแล้ว
ตัวเด็ดนะคะ
ครั้งนี้บอกอะไรนะ10 รอบ
10 รอบ
ถ้าเธอสู้ลูกหลาน
แมนมาแพ้ว
ฮะ
10 รอบเลย
10 รอบป่ะนี่
เออ
10 รอบ
เอ้าคือคอยแต่ละ
ติ๊กแล้ว
10 รอบนะครับ
ก็เลยไปหันไปใส่ไง
โอ้แพลวก็เลยนั่งเฝ้าย่าอยู่
เออ แมนก็เลยทาแบบเอ๊ะ
อืม
เพราะมันเรียบร้อยก่อนนะ
อืม
เออ
ทารุณเนาะ
เออขันไปแล้วมันสิได้แบบโอ๊ย ต้องไปอาบน้ำมาแล้วนี่คืนนะโอ้
คือเมื่อนั้นนะ
เออทาก่อน
เหงื่อแตกอีกรอบสอง
เออ
อาบน้ำแล้วก็เหงื่อแตกอีก
ใช่
วันนี้ สองทุ่มครึ่ง
ปันละปันปูนเธอนี่เอ้ยโนดปูนเธอนี่เอามาไปถึงนู้น
พูดแล้ว เอาโหนดที่ล่ะ
ไปกินข้าวด้วยกันมาเลย
อันถุงมือ
เฮ้ย ไปเถอะ
วิวจะปั้นปูน
อุ้ยเขามาสิเข้าสังคมมันนะเขาเจ็บแขวบูบ่
ถ้าสิไปกินต้มข้าวอีคือเก่าแล้วมั้ง
บ่แม่นบาปเล่าหรอวะเฮา เขาคือเจ็บแขวน้ำกัน
ลิตนเด้เนาะ
ถ้าสิไปกินต้มข้าวอีคือเก่า
อืม
น้องวิวจะทำอะไรคะ
นวดปูน
นวดปูน
แต่พ่อเรามีโอนเนาะแพลว
น้ำอันที่เอาเพนเรือมาโอ๊ย
อ่ะเดี๋ยวรอดูน้องวิวนวดปูนนะ
กินที่แนวดมนี่
เนาะ ข้าวผัดดมคือโอนจ้ะ ดมที่ชื่อ
เฮามีได้ดม <laughs> เฮาสึก เฮาทางหูดังไปเลย
ขนาดเท้าทางหูดังยังโอนนะ
<laughs> นี่ค่ะแบบดมนะ
ใช่
จะเลิกประมาณกี่โมงครับวันนี้ มีกำหนดไหม
เออไม่มีกำหนดค่ะไปเรื่อย
อืม
เพราะว่า
ๆเหนื่อยตอนไหนก็พัก
ได้แบบได้เยอะมากเลยนะวันนี้ แพลว่าจะเอาขึ้นถึงครึ่ง
อืม
เยอะเร็วมาก
ใช่
วันนี้ไม่ได้มากวนด้วยไง ก็เลย
แบบ
งานก็เลยเร็ว
ถูกต้อง
ถูกต้อง ไม่เป็นไปอีเด้อ
นะ
ว้าว
แมนบอกแล้ว จะได้เมื่อฟ้ากันหรอมา
ส่วนช่างก็กำลัง ทำลายหินนะคะจักถือไม่ถือ
แมน
แม่นว่าช่าง
นั่นครับ
ทำลายหินบ่
หาเลขครับ
หาเลข
แม่น
ถูกนู้ถือได้ตัวเดียวกันอยู่บ่นะ มีตัวเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวยาเฮอละเด
พอได้รับแขก
ดูกันชัดๆจะๆนะคะทุกคน
พอได้มา อันถ่ายคลิปกับมือแล้วล่ะ
เข้าสองตานี่
เอาเปิดแล้วนี่ว่ะ
ว้าวเปิดเป็นแล้ว
อย่าเปิดเลยเปิดอันนี้กัน
มันเป็นคำสั่งจื่อได้ปะ
เออ มันได้ยินเขาเว้าเนาะ
เออมันเป็นคำสั่งเสียง
มาดู เด็กนวดปูนนะคะ
เด็กปั้นนะครับมาดูเด็กปั้น
เด็กปั้น
โอ้อันนี้เด็กปั้นอันนี้เด็กนวด
เด็กนวด
เด็กนวดเด็กนวด
เด็กนวดคนใหม่
อันนั้นอะไรครับ
เด็กนวดหน้าคือ
ฮะ
หมอหน้าคือยุงเถอะเนาะ
อันนั้นแจ็ค หมอเพเลือนั่นนะ
กำลังคิด หมดสูตร
หมอสูตรบ่
<laughs> เรากำลังตั้งเจอเด้อ
เรา ตั้งสูตร
ตั้งเจอเด้
เออ
จะว่าเดี๋ยวเราจะเอาให้ฟังเนี่ยว่า สิดีนเลย
เอ้ยวิวน้อยโพดว่ะเอาอีเอาอีเอาปูนอีเทเบิดเลยนี่
เจ็ดเจ็ดเลย
เทเบิดเลย
กูแตะซะเนาะ
ใส่ไหม เอาอีกบ่ใส่
เอาใส่อีก
จากอัน จากโบกบัดนี้
อันนึง
อันหนึ่งบ่
นี่ สูตรนะคะส่วนผสม
สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<coughs>
เราจะมาปั้นปูนอยู่นี่นะคะทุกคน เพราะได้หิวข้าว
พอได้หิวข้าว เราจะไปเอ็ดกินข้าวเนาะ
แต่เรื่องกับแจ็คแมนทาเฮาบ่ตัวเอง
นวดปูนนวดปูนเราจะนวดปูนพอได้รับแซบอะนะ
อืม เลิกงามยามนี้ยัง
อืมเรื่องงานดี
เอาเลยยัง
ในไก่น้อยก็สิกันไก่ กันไก่ไก่ใต้น้ำ
<laughs>
เอ็ดจอมได้ปะนี่
อืม
คู่เบาะได้ต้องเอ็ดจอมได้
จอม อืม
ไอ้โคกกินไก่ไก่ใต้น้ำบ่
โอ้เราละกินไปเลยได้
กินบ่ได้
กินได้แต่ข้าวเจ้า
กินได้แต่ข้าวต้ม
อืม
โอ้
ตาละตนได้
อืม ไปทอนเจ้
ฮะละ
มันสิได้แห้งเฮ็ด งานอยู่บ่อ้าย
เนาะ เนาะ
<laughs>
ไปถอนเอารถ
ว่าปานเพิ่นกินเนาะ
แข็งแรงแท้ได้นี่
อืม
<laughs>
ยกถังจนแขนสั่นดิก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 
อืม
ยอดมาก
โอ้คือเก่งแท้ยก หนักจนละ
หนักอีหลี
นี่ถ้าได้เบาได้อันนี้นะ
นั่นเหรอ
อืม แต่มันก็เยอะเบิดแล้วล่ะ
เก่งมากเก่งมาก ใครจะสู้รุ่นนี้นะถ้าไม่ใช่น้องเพล
อืม
สู้จัด
โอ้ยคัน100 บาทนี่แม่นยกแบะแลนอ้อมพร้อมบ่นี่
เออ ฮะอย่าเผาไหม
เนาะ
สิได้โยกอีหลี มันมีท่านได้มีทางเบิดจักอันเด้
แห้งนะ
คันทางเปล่าแบะแลนคืออันนี้ต้องบอกเครื่องหนึ่งถูกเด้
เนี่ย แล้วได้เครื่องรอบบ่ติ
เออแต่แลน10 รอบตัวเปล่ากับสิขาลอยก็ละ
ผสมไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
เขาเรียกว่าน้ำยาเป็นอะไรครับ
ยาจีแพ็ค
น้ำยาจีแพ็ค
คือจะว่ากำลังโนด
แป้ง
แป้งพิซซ่า
แหน
โอ้ขนาดออมสินกับบักนายมานี่เบิดมือบ่ได้
ว้า ย
เล่นบ่
เล่น
มักดินขี้ตม
มาค่อยโนดเถอะมาค่อยโนดเถอะอันนี้คือสิปันมีทันแล้วเนาะ
อืม มาเราต้องใส่ผงชูรสด้วยนะ
ประเดะนำเด้อ
อืม
มัน
ผงชูรสลงไป
โอ้ใส่ผงชูรสแล้ว
เกิดจักน้อย
อืม
ซิมเบิ่งแล้วว่ามันบ่นัวบ่
รสดีพร้อม สายนี้มีแต่กลิ่นแมวกลิ่นขี้แมว กลิ่นขี้แมวเอออยู่
เอา
อีหลีเด้ ผ่านมาจากขี้แมวเลยนี่
ช่างแพลวเผยแล้ว
เรื่องในขาวๆแม่นก้อนกรวดติ
เออ
เฮ้ย
เมื่อวานนี้ก็ไม่ค่อยได้กินเด้ แต่มื้อนี้เนี่ยโอ้ยหอนแล้วแล้ว
อืม
แล้วแล้วแล้ว
เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
มักแต่ได้ขี้ดินทรายนี่
มันมาขี้ซะสาย ตักเอาอยู่เถิงปะเลิกกระเพาะตักเอาอยู่หลุมกระเพาะ
นี่
มีการถมไว้อีกบ่
เออถมไว้เออเอาเพิ่มเยอะเอาเห็น พูดจริงนะเนี่ยไม่งั้นไม่เชื่อพี่วิวลองดมดู
บ่ดอก
เชื่อเชื่อเชื่อ
ร่อนออกแล้ว
เชื่อ เชื่อ
ร้อนเนาะแล้วแต่ว่ามันก็สิมีกลิ่นติดมันจังหน่อย
อืม
แสดงว่าแพลวดมมาก่อนแล้ว
โอ้ยนางดมจนมาเบิดมือ
เบิดมือ แมวมาวางยาละ
มีการอุบอิบอยู่บ่ผู้อื่นพร้อมได้
เออ ตามมานังจุดถูกนี่ก็มีว่าเราได้กลิ่นเยอะเรามีว่าคือ
มีดอก แล้วมาฮอดจักโมง เมื่อกี้นี่บ่
6 โมง
อืม
5 โมง6 โมงเนี่ย